นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ2ตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณเนาะเรามาดู สูตรไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ตัวนี้เป็นสถิติบนนะครับแต่มาล่างเนาะก็ทำการคิดคำนวณต่อนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่านะครับเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวบนนะครับ สูตรในการคิดคำนวณนะครับก็ ที่อาจารย์คิดคำนวณไว้นะครับได้59เนาะ3ตัวบนออก988 2ตัวล่างออก95เนาะถ้ามาเบิ้ลก็จะมาแค่หลักเดียวนะครับบนเนาะก็มาแค่8หลักเดียวก็ ถือว่ามาบนมาล่างก็ ยังทำการคิดคำนวณต่อนะครับเนาะสูตรนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งโทษทีหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก2บวก1บวก1และบวก3นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ เรามาเริ่มทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ9บวกกัน2ครั้ง18 18บวก0เป็น18 18บวก2เป็น20บวก1เป็น21บวก1เป็น22บวก3เป็น25นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก0 5 0 2ตัวล่างออก0 2นะครับหลัก10หน่วยบนนะครับคือ5กับ0สูตรตัวคิดคำนวณนะครับ5กับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ0บวก5ได้5นะครับ5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก3เป็น12นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก8 8 5 2ตัวล่างออก8 1นะครับหลัก10หน่วยบนนะครับคือ8กับ5นะครับสูตรตัวคิดคำนวณนะครับ8กับ5มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ8บวกกัน2ครั้ง8 2 16 16บวก8เป็น24 24บวก2เป็น26บวก1เป็น27บวก1เป็น28บวก3เป็น20 31นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก6 8 1 2ตัวล่างออก2 7นะครับหลัก10หน่วยบนนะครับคือ8กับ1สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ8กับ1มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านเด้อนะครับเนาะ6บวกกัน2ครั้ง12 12บวก8เป็น20 20บวก2เป็น22บวก1เป็น23 24บวก3เป็น27นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก1 3 2 2ตัวล่างออก1 0นะครับหลัก10ตัวบนนะครับคือ3กับ2นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ3กับ2นะครับก็มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ3บวก2เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก3เป็น12นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก9 8 8 2ตัวล่างออก9 5หลัก10ตัวบนคือ8กับ8นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ8มาเบิ้ลจะมาแค่หลักเดียวเท่านั้นเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ9บวกกัน2ครั้ง18 18บวก8เป็น26นะครับ26บวก2เป็น28บวก1เป็น29บวก1เป็น30บวก3เป็น33นะครับเราก็จะได้สถิติเด่นแล้วนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับก็จับให้เป็นแนวทางนะครับเนาะก็จะได้68 69 60 63 89 80 83 90 93แล้วก็03นะครับเนาะ สถิตินะครับ ฮานอย เด่น เด่นเด่นเด่น2ตัวบน นะครับแล้วก็วันที่5เนาะ นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกทุกท่าน ทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับ <coughs> ที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคลิปหนวันนี้เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคลิปนนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ